หลวงพ่อพระนอนจักรสีห์เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่มีขนาดใหญ่และเก่าแก่ที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทย องค์พระมีความยาวถึง สี่สิบเจ็ด เมตร สร้างขึ้นด้วยอิฐและปูน ปิดทองเหลืองอาราม งดงามตามแบบศิลปะสุโขทัยผสมอยุธยา ลักษณะพระพักตร์อิ่มเอิบ สงบนิ่ง แสดงถึงพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ ตำนานเล่าว่า พระพุทธรูปองค์นี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย ต่อมาได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยอยุธยา เป็นที่เคารพสักการะของกษัตริย์และประชาชนมาโดยตลอด โดยเชื่อว่าหากได้กราบไหว้จะเป็นสิริมงคล เสริมบารมี และคุ้มครองให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข หลวงพ่อพระนอนจักรสีห์ยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย กองทัพไทยเคยใช้พื้นที่วัดเป็นที่ตั้งกองทัพในการศึกสงคราม ทำให้ชื่อเสียงขององค์พระถูกขนานนามว่าเป็นหลักชัยแห่งเมืองสิงห์บุรี ทุกปีจะมีงานสมโภชหลวงพ่อพระนอนจักรสีห์ มีพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลมากราบไหว้ ขอพร และถวายผ้าไตรจีวรยาวตลอดองค์พระ เป็นภาพแห่งศรัทธาที่งดงามยิ่ง คติธรรมที่สืบมาจากองค์พระคือ ความสงบใหญ่ยิ่งกว่าพลังใดๆ ผู้ที่ได้กราบหลวงพ่อพระนอนจักรสีห์มักจะได้รับแรงบันดาลใจ ให้หันมาใช้ชีวิตด้วยความสงบ เย็น และเต็มไปด้วยเมตตา หลวงพ่อพระนอนจักรสีห์จึงไม่ใช่เพียงพระพุทธรูปนอนที่ใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของไทย แต่คือสัญลักษณ์แห่งความสงบและศรัทธา ที่ค้ำจุนจิตใจผู้คนมากว่า หกร้อย ปี